สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ rinfapafin พาทุกคนไปชม สี่ คาเฟ่ย่านรามอินทราลาดพร้าวเลยนะครับ เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น สอง แห่ง และคาเฟ่แนวต้นไม้และสวนอีก สอง แห่ง พาไปชิมเครื่องดื่มและขนมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมที่แรกกันเลยนะครับคาเฟ่ที่แรกที่พามาชื่อ Hidden Leaf Matcha Cafe นะครับ ตั้งอยู่บนถนนทางคู่ขนานปัญญารามอินทรา เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น
Okay.
ร้านเล็กๆ แต่จัดหน้าร้านได้สวยงามแบบฉบับของญี่ปุ่นเลยทีเดียว ที่นี่โดดเด่นที่มีทั้งชาเขียวและบอกเลยว่าเป็นชาเขียวที่รสชาติดีมากๆนะครับ ลองดูวิธีการทำของเขาได้เลยนะครับนี่นะครับ ชาเขียวที่เขาทำเสร็จแล้ว ที่นี่มีขนมญี่ปุ่นด้วยนะครับ อร่อยมากนุ่มด้วยครับ เดี๋ยวลองไปชมภาพบรรยากาศสวนแนวญี่ปุ่นกันนะครับ ไปชมกันเลยครับ
Okay.
มีภาพบรรยากาศที่นี่มาให้ชมด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปคาเฟ่เปิดใหม่มา เจ็ดแปด เดือนนะคะ ชื่อคาเฟ่แลเชอร์ เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกัน
มาคาเฟ่ที่สองแล้วนะครับ เป็นคาเฟ่สไตล์แนวต้นไม้ tropical rainforest ชื่อ laecherdecafe ที่นี่เขาจะมี สอง โซนนะครับ จะเป็นโซน indoor และโซน outdoor โซน indoor ก็มีที่นั่งอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ที่นะครับ ส่วนอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซน outdoor นั่งชมบรรยากาศต้นไม้ได้ ขนมนี่เขามีเพียบเลยนะครับ ที่นี่มีกาแฟสามสายพันธุ์นะครับ บราซิล เอธิโอเปีย และเมียนมาครับ เครื่องดื่มตัวแรกเป็นไวน์เบอรี่นะครับ อร่อยมากๆเลย ตัวที่สองจะเป็น Morning Daisy นะครับ ส่วนของหวานก็จะเป็น Macadamia Caramel Cheese Crumble ครับ เดี๋ยวลองไปชมสวน outdoor กันบ้างนะครับ ว่าต้นไม้เขาจะเป็นยังไงกันบ้าง
Okay.
ภายในสวนของเขานอกจากจะมีต้นไม้แล้วก็ยังมีบ่อปลานะครับ แล้วก็จะมีที่นั่งที่แซมอยู่ตามที่ต่างๆด้วยนะ สามารถที่จะนั่งใกล้ชิดกับธรรมชาติได้เลยดีมากๆเลยครับมีรสชาติ
โซดากับบลูเบอร์รี่
อันนี้ผสมระหว่างกาแฟนมแล้วก็ matcha สามอย่างเลย ดูดไปครั้งแรกได้ matcha ก่อนเลย เครื่องดื่มที่นี่หน้าตาแตกต่างกับที่อื่นนะครับ แล้วก็รสชาติดีมากครับ ส่วนเค้กนั้นเนื้อแน่นนุ่มนะครับ ถือว่าเป็นเค้กที่อร่อยมากนะครับ ไปดูภาพบรรยากาศที่นี่ได้เลยครับ
Okay.
กลับแล้วเหรอด้านในนะครับ เป็นทางข้างๆที่ไปห้องน้ำเดินออกมาก็เป็นหน้าร้านของเขาเลย อ่ามุมนี้น่าถ่ายรูปได้
Okay.
นี่ แล้วเป็นมุมศาลานี้ที่ถ่ายรูปได้ มาถึงคาเฟ่ที่ สาม นะครับ Jeji Cafe and Dessert Shop นะครับ เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นแนวน่ารักน่ารักเลยครับ เป็นคาเฟ่ลับที่ซ่อนตัวอยู่ในซอยคูบอนรามอินทรานะครับ นี่ชื่อร้าน เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับว่าเรามีอะไรให้ทานบ้าง ไปทานขนมกับเครื่องดื่มกันไป
It's the motherfucking D O double G.
ไปดูข้างในกันนะครับ ที่นี่มีขายขนมของฝากญี่ปุ่นด้วยนะครับ ร้านที่นี่จะไม่ใหญ่นะครับ แต่ถือว่ามีมุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะ มีทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลย มาแล้วครับ สตรอเบอรี่ชีสเค้กอร่อยมากๆครับตัวนี้ เครื่องดื่มโคโค่ matcha signature ของเขา Double Dark Cocoa ครับ ถือเป็นอีกคาเฟ่ลับแห่งหนึ่งนะครับ ย่านซอยคูบอนที่เรียกว่าใครอยากได้สไตล์ญี่ปุ่นต้องมาที่นี่เลยครับ
Okay.
มีที่นั่งด้านข้างด้วย อยู่หลังร้านเลย ส่วนนี้จะเป็นโซนหลังร้านนะครับ ติดกับที่จอดรถเลย ถือว่าเป็นโซนแนวญี่ปุ่นที่น่ารักมากครับ ถ่ายรูปได้เยอะทีเดียวเชียว
Only for you 抑えられないこの熱い。
เรามีภาพสวยๆมาฝากด้วยนะครับ ไปชมภาพกันเลยครับ มาถึงคาเฟ่ที่ สี่ ย่านลาดพร้าว ชื่อ The Allotment เก้าสิบเอ็ด เป็นคาเฟ่ลับที่ตั้งอยู่ในซอยลาดพร้าว เก้าสิบเอ็ด นั่นเองครับ เข้ามาปั๊บก็จะมีสุนัขคอยเห่าต้อนรับเลยนะครับ ใจแข็งๆไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องวิ่งนะครับ เดินไปเรื่อยให้ถึงคาเฟ่คุณก็จะปลอดภัย เวลาเดินอย่าหันกลับไปมองมันนะครับ หยอกๆ ที่นี่มีที่นั่งทั้งโซน indoor และ outdoor นะครับ ด้านนอกก็จะเป็นสวนสไตล์อังกฤษ มี signature เป็นสัญลักษณ์กรอบสีแดงเรียงซ้อนกันอยู่ ถ่ายรูปสวยเลยทีเดียวนะครับ
Okay.
ตรงนี้นะครับที่บอกเป็นสัญลักษณ์กรอบสีแดงนะครับ พื้นที่ที่นี่ค่อนข้างกว้างนะครับ เป็นสวนที่เรียกว่าสามารถเดินได้นะ แต่ต้องเดินตอนเย็นๆนะครับ เพราะตอนกลางวันนี้ค่อนข้างจะร้อนสักนิดหนึ่ง ที่นี่เขาห้ามถ่ายรูปเพื่อการพาณิชย์นะครับ ถ้าใครจะทำต้องแจ้งกับเขาก่อน อาจจะมีเสียค่าบริการด้วย เพราะที่นี่คนไม่ค่อยเยอะครับ ออกจะดูเงียบๆสักนิดหนึ่ง ลองเข้าไปดูครับ รับรองไม่ผิดหวังแปลกดี ส่วนเครื่องดื่มที่นี่ก็จะมีเครื่องดื่มหลากหลาย แล้วก็จะมีขนมให้รับประทานได้ด้วยนะครับ สั่งคาปูชิโน่มาดื่มนะครับ เย็นๆอร่อยดีครับ แล้วก็ขนมก็จะเป็นเค้กแมคคาเดเมียครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ สี่ คาเฟ่หวังว่าจะถูกใจกันนะครับ ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา Rinfapafin เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครอยากให้เราไปที่ไหนหรืออยากให้รีวิวอะไรติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ